ดวงชะตาราศีและลัคนาราศีมีนครับในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ราศีมีนนะหรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเนี่ยได้ลัคนามีนนะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งสอง สองอย่างเลย <laughs> ผู้ที่เกิดเป็นชาวราศีมีนเนี่ยก็คือเกิดตามวันนี้นะที่หมอแมน บอกวันที่เอาไว้นะครับ รวมไปถึงผู้ที่ผูกลัคนากำเนิดแล้วเนี่ยได้ลัคนามีนนะครับหลายๆท่านยังไม่เข้าใจเนาะ ว่าราศีกับลัคนาคืออะไร จริงราศีก็คือช่วงวันที่เราเกิด นะช่วงที่ดาวอาทิตย์สถิตนะสมมติถ้าเรียกว่าคุณเป็นคนราศีมีนอย่างนี้เนาะ ก็แสดงว่าช่วงที่เราเกิดนะนะดาวอาทิตย์นะสถิตอยู่ที่ราศีมีน อ่าช่วงที่เราเกิดคนราศีมีนนะผู้เกิดระหว่างสิบสี่มีนาคมถึงสิบสองเมษายน นะครับถ้าเราเกิดระหว่างวันเนี้ยสิบสี่มีนาเนี่ยถึงสิบสองเมษาเนี่ย ถ้าเราเกิดช่วงระหว่างเนี้ยให้รับรู้ว่านั่นแหละ เป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาอยู่ในราศีมีน นะโหราศาสตร์เราก็จะ กำหนดที่ดาวอาทิตย์เนาะ เป็นราเป็นอยู่ในราศีมีนก็เรียกว่าเป็นคนราศีมีน แต่ลัคนาเนี่ยคือการผูกด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและ จังหวัดที่เกิด สถานที่เกิดนี่แหละจังหวัดที่เกิดนะครับต้องมีเวลาเกิดแล้วก็ จังหวัดที่เกิดนะ ถึงจะสามารถผูกลัคนากำเนิดได้ นะครับลัคนากำเนิดคืออะไรก็เป็นจุดนะพยากรณ์ดวงชะตาเป็นจุดตั้งรับการพยากรณ์นะครับ ก็จะมีความแม่นยำในอีกระดับหนึ่งนะครับ อาจจะลัคนาเนี่ยอาจจะแม่นยำสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ราศีเกิดสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางท่าน ต้องบอกอย่างนี้นะบางท่านเนี่ย ดูราศีเนี่ยรู้สึกว่าแม่นยำกว่า กว่าไปดูลัคนาก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในโหรเก่าๆอาจจะพูดกันว่าถ้าคุณรู้ลัคนากำเนิดเนี่ยคุณดูลัคนาอย่างเดียวไปเลยอันนี้ นะครับหมอแมนเนี่ยอาจจะแหกคอกนิดนึงนะอ่าก็ได้ทดลองมาแล้วได้พิสูจน์มาแล้ว นะครับ เป็นเวลาระยะเวลานานนะอ่าก็ เข้าปีต้นปีนี้เข้าปีที่สิบแล้วเก้าปีนะที่ดูดวงมาก็อาจจะดูน้อย อาจจะดูน้อยสำหรับบางคนเนาะนะประสบการณ์ แต่ว่าโชคดีที่ว่าเป็นคนได้ดูดวงเยอะนะออกอีเวนต์เยอะนะครับแล้วก็ดูรู้จักชีวิตผู้คนเยอะใช่ไหม บางคนเนี่ยเขาไม่รู้เวลาเกิดนะรุ่นคุณลุงคุณป้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยหมอแมนมีโอกาสได้ดูรุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ท่านจะไม่รู้เวลาเกิดเลยเพราะฉะนั้นก็จะดูได้แต่แบบราศีนะ แต่พอการดูแบบราศีแล้วเนี่ยนำทักษะเข้ามาประกอบเข้ามาครอบดูความเป็นไปของชีวิตปรากฏว่าแม่นนะ ปรากฏว่าแม่น เพราะฉะนั้น สามารถที่จะดูได้เนี่ยทั้งราศีแล้วก็ลัคนาราศีนะครับยืนยันอยู่ตรงนี้นะยืนยันเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ว่าคุณรู้ลัคนากำเนิดแล้วคุณทิ้งเรื่องของราศีเกิดเลยไม่ดูเลยเนี่ยไม่ได้ครับไม่ได้ เอออ่ะสมมติ คุณเกิด ราอ่าเอาเป็นว่าคุณเกิด ราศีมีนนะคุณเกิดราศีมีนแต่คุณไปเกิด ลัคนาอื่นเช่นลัคนาเมษ นะมี บางคนเกิดราศีมีนคือช่วงวันนี้ช่วงวันที่สิบสี่มีนา ถึงสิบสองเมษาเนี่ยเกิดราศีมีนแต่ผูกลัคนากำเนิดตามเวลาเกิดแล้วไปตกลัคนาเมษ เกิดความสับสนแล้วว่า ช่วงราหูย้ายมาตกลง ตัวฉันราหูย้ายเข้าหรือย้ายออก <laughs> เพราะว่าราศีมีนเนี่ย ราหูย้ายเข้านะ แต่ลัคนาเมษเนี่ยราหูย้ายออกนะ เออนะครับ หมอแม่จะพูดตามตรงนะถ้าเกิดเป็นเป็นบริบทอย่างนี้นะถ้าคุณ เป็นชาวลัคนาเมษและเป็นชาวราศีมีนเนี่ยหรือแม้กระทั่งเป็นชาวลัคนามีนแต่ว่าราศีเกิดเป็นเมษเนี่ย ก็เท่ากับโดนราหูสองรอบติด นะฟังให้ดีนะ เท่ากับโดนราหูสองรอบติด ปีครึ่งที่ผ่านมาโดนที่ราศีเมษ แล้วก็ปีครึ่งนับจากนี้จะโดนที่ราศีมีน มันเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือความจริงนะฮะ <laughs> ต้องบอกกันให้รับรู้นะครับเพราะว่าการดูราศีกับลัคนาเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณรู้ลัคนากำเนิดแล้วคุณจะทิ้งราศีไปเลยไม่ใช่ ก็อย่าลืมว่าถ้าคุณเกิดภายในเวลาเนี่ยภายในวันที่สิบสี่มีนาคมไปจนถึงสิบสองเมษายนคุณถือว่าเป็นชาวราศีมีนอยู่เพราะฉะนั้นคุณก็ยังต้องเจอราหูอยู่นะครับมันเป็นธรรมชาตินะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพียงแต่ว่าสัดส่วนมันก็จะ balance กันไป ถ้าคุณเป็นเมษแล้วก็เป็นมีนด้วยเนี่ยนะก็คุณก็ เจอทั้งออกทั้งเข้าใช่ป่ะบางอย่างก็จะดีขึ้น บางอย่างก็จะมีปัญหามันก็ อย่างเงี้ย balance กันไปนึกออกว่าดวงคุณอาจจะอยู่ในระดับทรงๆไงบวกลบคูณหารกันแล้วทรงๆไง นะเหมือนหยินกับหยางอ่ะ ศาสตร์ของจีนเนี่ยทำไมเขาถึงแบบมีหยินหยางขาวกับดำเข้ามาผสมรวมกันแล้วอยู่ด้วยกันได้เพราะว่านั่นคือการผสมผสาน ระหว่างอะไรดวงดีดวงร้ายความดีความชั่วอะไรแบบนี้ครับเป็นการผสมผสานกัน นะครับอันนี้ก็บอกให้เข้าใจนิดนึงนะ <laughs> เพราะว่าที่ต้องพูดว่าราศีมีนถือเป็นเจ้าภาพในการที่รับพระราหูเข้าทับเรือนชะตานะครับ ใครอาจจะบอกว่า ราหูเข้าทับราศีมีนไม่ร้ายอย่างที่คิดไม่แรงอย่างที่คิดอะไรแบบนี้นะครับก็มีส่วนถูก เพราะว่า คือราศีมีนเนี่ย มีดาวเจ้าเรือนคือดาวพฤหัสบดีเนาะ ซึ่งเป็นดาว ธรรมะ ดาวฝ่ายสุภเคราะห์ดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวความเจริญรุ่งเรืองที่เป็นหัวหน้าเลยเป็นหัวหน้าฝ่ายความเจริญรุ่งเรืองแล้วกันฝ่ายพระเอก ราหูเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าราหูจำศีล ราหูจำศีลหมายถึงว่า ความเป็น character ของราหูทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย สามารถที่จะระงับยับยั้งได้ถ้าคุณมีสติพอ นึกออกไหม ปัจจัยภายนอกบางทีเราควบคุมไม่ได้เช่นถ้าใครจะมา เอ่อให้ร้ายเรามาใส่ร้ายเรา นะมาฟ้อง มามีเรื่องของคดีความหรือว่า เอ่อมา มุ่งร้ายต่อเราเนี่ย บางทีเราควบคุมไม่ได้นะครับ แต่สิ่งที่ราศีมีนจะควบคุมได้ก็คือควบคุมจากจิตใจภายใน ควบคุมจากตัวเราเองเช่นถ้าเรา เกิด สภาวะอารมณ์ที่เป็นแบบราหูก็คือโอ้โหอยู่ดีๆก็เกิด เกิดอยากจะไปเข้าสู่อบายมุข อยากจะไปลิ้มไปลองอะไรที่มันไม่ดีหรืออาจจะ อยู่ๆก็มีอารมณ์ที่ว่าอยากจะไปทำเรื่องที่ไม่ดีที่ผิดกฎหมายหรือที่อะไรเงี้ย ราศีมีนนะจะมีความยับยั้งชั่งใจได้ด้วยตนเองเนื่องจากว่าเนื้อแท้ของคุณนั้นเป็นดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งศีลธรรมนะเป็นดาวแห่งความรอบคอบการคิดเป็นเหตุเป็นผล คุณเนี่ยสามารถที่จะกำหนด นะกฎเกณฑ์แล้วก็ยับยั้งด้วยตัวเองได้นึกออกไหม นี่แหละเขาเรียกว่าราหูจำศีล <laughs> คือมันไม่ได้ร้ายไปทั้งทั้งหมดนะเพราะว่า ราศีมีนคือเนื้อแท้คือดาวพฤหัสบดีนะครับพอที่จะยับยั้งได้ นะครับเพราะนั้นก็มีก็แต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงส่วนตัวของแต่ละบุคคลถ้าเกิดว่าช่วงดวงของคุณเนี่ยดาวพฤหัสดันจรเป็นกาลกินีพอดีนะครับก็เท่ากับว่าเรื่องศีลธรรมมันบกพร่องใช่ไหม ถ้าดาวพฤหัสบดีในดวงจรของคุณโคจรเป็นกาลกินีพอดีก็เท่ากับบางทีเรื่องเหตุและผลใช้ไม่ได้ต้องใช้เรื่องอารมณ์อย่างเดียวเห็นไหมเออมันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยไปแต่โดยภาพรวมเราถือว่าให้ให้เครดิตกับดาวพฤหัสบดีว่าเป็นดาวที่มีสติมีศีลธรรมนะครับเอ่อทำให้ราหูเนี่ยก็พอที่จะยับยั้งได้ นะคราวนี้อ่ะเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนของเรานะครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยวันที่หนึ่งพฤศจิกาเลยนะ นะดาวพุธเนี่ยก็โคจรอ่ายกย้ายนะครับจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกนะครับ มีผลอย่างไรกับราศีมีนล่ะแน่นอนนะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยสำหรับราศีมีนเนี่ยพุธคือคู่ครอง พุธคือครอบครัวพุธคือบ้านพุธคือรถพุธคือโทรศัพท์มือถือนะครับ เมื่อ ก่อนหน้านี้ดาวพุธเนี่ยเดินเร็วมากและเดินเข้าสู่ภพมรณะชาวราศีมีนช่วงเดือนที่แล้วไหนบอกหน่อยว่าหนึ่งคุณมีปัญหากับคนในครอบครัวไหม เรื่องการกระทบกระทั่งการมีปากมีเสียง การสื่อสารการสื่อความกันสื่อความกันผิดพลาด ผิดความหมายมีไหมคอมเมนต์บอกหน่อยช่วงที่ผ่านมานะ สองช่วงที่ผ่านมานะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับเอกสารเรื่องบ้านเรื่องรถมั่ง หรือเรื่องคนในครอบครัว เอกสารเกี่ยวกับบ้านกับรถกับคนในครอบครัว อ่ะหรือใครมีอุบัติเหตุเรื่องรถยนต์ หรือใครมีเรื่องของบ้านชำรุด หรือภาษีขาด ทะเบียนขาดพรบขาดอะไรอย่างเงี้ยมีไหม หรือใครเพิ่งต่อประกันไป ประกันรถยนต์หรือประกันอัคคีภัยในบ้านอะไรเงี้ยบอกหน่อย เพราะว่าเกณฑ์อ่ะมันมีนะครับช่วงที่ผ่านมานะ เกณฑ์มันมีนะครับดาวพุธเนี่ยแปลว่าเอกสารแล้วพุธมาจากเรือนพันธุก็คือทรัพย์สินบ้านรถยนต์นะครับ ใครเพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือมั่งนะบอกให้รับฟังหน่อย <laughs> มันมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนตั้งเดือนที่แล้วจนถึงเดือนนี้เลย อ่าเดือนนี้หรือเดือนพฤศจิกายนเลยอ่านะครับ มีเกณฑ์เปลี่ยนนะครับ มีเกณฑ์ต่อภาษีรถยนต์ต่อประกัน <laughs> อะไรพวกนี้นะครับมีฮะนะก็ไม่ใช่เรื่องแย่หรอกนะครับเพราะว่าอะไร มันเปรียบเสมือนว่ามันเป็นการแก้ดวงแก้เคล็ดนะครับ ตัวคุณเองเนี่ยมีพระราหูทับอยู่ และดาวพุธเนี่ยเมื่อโคจรไม่ว่าจะโคจรอยู่ในตำแหน่งไหนเนี่ยมันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะเปลี่ยนแปลงนะครับใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องเอกสารอะไรต่างๆแน่นอนหรือใช้จ่ายเกี่ยวกับการสื่อสารนะครับ เพราะพุธเนี่ย เมื่อสถิตอยู่ในตำแหน่งมรณะอ่าโอเคก็มีการแก้ไขนะครับหรือว่ามีการเสียหายเกี่ยวกับเรื่องที่หมอแมนพูดมาพอเขายกจากตำแหน่งมรณะเข้าสู่ตำแหน่งสุภะแล้วอ่ะอยู่ในตำแหน่งที่ดีตำแหน่งที่ดีแล้วแต่ว่าตำแหน่งนี้ดันไปตรีโกณกับดาวพระราหูด้วยก็เป็นดาวคู่ศัตรูแสดงว่าเกณฑ์ที่คุณจะต้องแก้ไขเรื่องพวกนี้เรื่องครอบครัวเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันมีตลอดเวลานึกออกไหม มันมีตลอดเวลานะครับเอ่อคราวนี้เนี่ยได้ผลดีไหมได้ผลดีในแง่ของการแก้ปัญหา อะไรที่มันคาราคาซังอยู่เนี่ยคุณสามารถจะแก้ปัญหานะปัญหาครอบครัวปัญหาเรื่องทรัพย์สินต่างๆนะครับสามารถที่จะแก้ปัญหาได้สำเร็จลุล่วงอย่างรวดเร็ว นะไม่ต้องรอนานอ่าสำเร็จลุล่วงอย่างรวดเร็วแต่ให้ระมัดระวังเรื่องการสื่อสารการ มีข้อมูลที่ผิดเพี้ยนนะครับการสื่อสารที่ผิดพลาดที่การสื่อความที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันนะต้องระมัดระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะครับนะ แล้วก็ช่วงในวันที่สาม วันที่สาม <coughs> พฤศจิกายนเนี่ย ดาวศุกร์จะโคจรนะเข้าเล็งดวงชะตาราศี จุดนี้นะมีจุดที่ต้อง <laughs> ระมัดระวังเหมือนกันนะครับก็คือว่า จะมีญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงเข้ามาหยิบยืมสตางค์ นะอันนี้เตือนไว้ก่อนล่วงหน้า บางคนจะมี การโดนหยิบยืมก่อนหน้านี้แล้วด้วย นะต้องบอกอย่างนี้นะดีดาวถีบแล้วก็ดาวสหัชชะเนี่ย <coughs> เขาเป็นอริ บางทีอาจจะมีการถูกหยิบยืมถูกขอความช่วยเหลือก่อนหน้านี้แล้วนะแต่หลังจากวันที่สามพฤศจิกายนเนี่ยคราวนี้ก็คือยังมีอีกนะยังมีอีกนะครับหรือใครที่ยังไม่เจอสถานการณ์นี้ก็จะเจอ นะญาติมาขอยืมเงินเพื่อนมาขอยืมเงินขอความช่วยเหลือนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ เ, เรื่องของ เขาเดือดร้อนน่ะ อาการเจ็บป่วยหรืออะไรต่างๆเขาอาจจะไม่ได้มาแบบ ไม่อยากจะมาขอยืมเราหรอกแต่มันอดไม่ได้มันมันก็คือมันเขาไม่มีทางเลือกแล้ว ก็ต้องขอความช่วยเหลือเราเราก็ช่วยเหลือได้นะครับหรือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เราเองอ่ะ อยู่ในความรับผิดชอบของเราที่ต้อง support เช่น support ญาติพี่น้องนะครับหรือว่าช่วยเหลือถ้าเขามีอาการเจ็บป่วยหรือได้รับบาดเจ็บหรืออะไรต่างๆนะครับก็จะมีเรื่องที่ต้องช่วยเหลือนะญาติพี่น้องของเราหรือว่าคนที่อยู่ในดูแลของเรานะครับบางทีพ่อแม่อาจจะป่วยหรือว่าตัวเราเองอาจจะป่วยมีเรื่องของสุขภาพนะครับต้องซื้ออยู่ยาอะไรต่างๆนะก็อาจจะต้อง support ตรงนี้ครับราศีมีนนะฮะ มันมีเกณฑ์ที่จะเอ่อเสียไปในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับหรือในแง่ดีที่สุด ในแง่ดีที่สุดคือคุณเสียเงินไปกับการท่องเที่ยว นะราศีมีนนะ ในแง่ดีที่สุดเลยแบบชีวิตดีอ่ะเออมันมีหลายเลเวล ศุกร์เล็งราหูเนี่ยมีหลายเลเวล เลเวลที่หนักๆเลยก็เนี่ยเป็นเรื่องการเสียเงินไปอ่าด้วยเรื่องของการเจ็บป่วยนะฮะการการเจ็บป่วยความเป็นความตายเลยแต่ ในเลเวลที่แบบชีวิตดีหน่อยอ่ะก็คือเสียเงินไปกับการท่องเที่ยวหรือการซื้อของนะที่อาจจะเป็นของฟุ่มเฟือยนิดนึงนะของที่แบบมีความอยากได้มากกว่าความจำเป็นอ่ะ <laughs> นะบางคนก็อาจจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ซื้อมือถือใหม่ซื้อรถใหม่ซื้ออะไรที่มันอาจจะดูดูเป็นสินค้าที่ ฟุ่มเฟือยนิดนึงอะไรแบบนี้นะหรือยอมเสียเงินไปกับสิ่งที่ทำให้ตัวเองนั้นดูดีนะดูมีออร่าเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆเนี่ยนะครับจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องพวกนี้เยอะหน่อย อันนี้คืออยู่ในเกณฑ์ที่ชีวิตดีนะเออถ้าชีวิตดีเนี่ยจะเสียไปกับเรื่องพวกนี้นะครับ <laughs> เพราะนั้นก็อ่ะนะ ใช้ควบคุมด้วยตัวเองดูว่าอะไรเหมาะอะไรควรก็ค่อยจ่ายนะครับอย่าอย่าอย่าแบบเอออย่าใจง่ายอย่าหูเบา นะเดี๋ยวใจง่ายแล้วหูเบาเจอป้ายเซลล์ทีไรกระโดดเข้าหาเนี่ยมันจะเสียตังค์เยอะนะ <laughs> หาได้ไหมหาได้แต่มันก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายไปเยอะนะหาได้เพราะ ดาวราชาโชคเนี่ยอยู่ในเรือนการเงินนะหาได้อยู่แล้วแต่มันก็มีเกณฑ์เสียเงินเยอะนะครับนะคราวนี้ดาวการเงินเนี่ยมันไปอยู่ในภพมรณะด้วยก็มีเกณฑ์จ่ายตังค์เยอะนะ <laughs> เสร็จแล้วเนี่ยในช่วง วันที่สี่พฤศจิกายนดาวพระเกตยกเข้าสู่ตำแหน่ง สหัชชะเนี่ยแปลว่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยก็คือพูดง่ายๆนะว่าเอาจริงเลยก็คือว่าถ้าเกิดคุณมี เพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องที่เจ็บป่วยที่แบบอยู่ในขั้นวิกฤตน่ะนะครับดาวพระเกตกับดาวมฤตยูอยู่คู่กันแบบนี้นะครับมันเป็นดาวเรื่องของจิตวิญญาณนะครับเพราะฉะนั้น อ่ามันก็ถ้าเกิดอยู่ในเกณฑ์ที่แบบวิกฤตแล้วนะ ถ้าเกิดเขาอยู่ในเกณฑ์วิกฤตแล้วนะอ่าก็ อาจจะมีสิทธิ์นะครับอาจจะมีสิทธิ์นะครับเอาพูดแค่นี้แล้วกันนะอาจจะมีสิทธิ์นะเพราะดาวดาวจิตวิญญาณกับดาวดาวมฤตยูเนี่ยเขาบอกว่าเป็นดาวแห่งความตาย ดาวพระเกตก็คือดาวแห่งจิตวิญญาณพอดาวสองดวงนี้มาคู่กัน คู่กันในตำแหน่งสหัชชะซึ่งแปลว่าเพื่อนฝูง ญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานนะ มันก็มีสิทธิ์จะเกิดเหตุ กับ ตำแหน่งนั้นได้เนาะอ่าเป็นว่าเข้าใจกันนะครับเพราะนั้นถ้าใครแบบคุณมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่เจ็บป่วยที่แบบวิกฤตแล้วอ่ะมันก็สุ่มเสี่ยงนะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้วิกฤตอะไรเงี้ยก็อาจจะเกิดเหตุแค่เล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับหรือถ้าเป็นการแก้ดวงอย่างหนึ่งคือคุณชวนเพื่อนชวนญาติพี่น้องเนี่ยไปวัดเลยไปวิปัสสนากรรมฐานไปถือศีลปฏิบัติธรรม เป็นการแก้ดวงที่ดีสุดยอดเออเห็นไหมเออเพราะดาวดวงนี้ก็คือดาวเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณการปฏิบัติธรรมด้วยนะครับหรือไม่ก็พากันไปเที่ยวต่างประเทศซะเลย นะใครแบบชีวิตดีมีอันจะกิน <laughs> ชวนเพื่อนหรือญาติพี่น้องไปเที่ยวต่างประเทศซะนะครับนะอันนี้แก้เคล็ดได้ดีนะฮะ เรื่องเงินทองทองหาได้นะครับแต่ ในช่วงครึ่งเดือนแรกก็อาจจะมีต้องใช้จ่ายเงินเยอะนิดนึงนะครับอาจจะมีติดขัดบางช่วงนะครับนะแต่ก็แต่ไม่เหลือบ่าขวาแรงอ่ะเพราะว่าช่วง ครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะตั้งแต่วันที่สิบห้าเนี่ย ดาวการเงินของคุณเนี่ยก็เข้าสู่ตำแหน่งสุภะนะแสดงว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ขึ้นเงินเดือนมีเกณฑ์ได้โบนัสมีเกณฑ์ได้เงินนะที่มาจากความสามารถของตัวเองนะครับได้ขึ้นเงินเดือนได้ขึ้นโบนัสได้กำไรกำไรที่ดีนะครับเพราะว่าดาวการเงินเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีในเรือนสุภะแสดงว่าเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยมีเกณฑ์เติบโตมีเกณฑ์ก้าวหน้านะครับใช้ได้เลยนะสวยงามแต่คราวนี้เนี่ยวันที่สิบเจ็ดเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยเขาโคจรเข้าตามดาวพระอังคารมาอาทิตย์เนี่ยเป็นเรือนอริเพราะฉะนั้น คุณก็อาจจะ หาได้ก็จริงแต่อาจจะต้องมีรายจ่ายนะบางอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะต้องไปซ่อมอันโน้นซ่อมอันนี้หรือต้องไปลงทุนตรงนั้นเพิ่มนะครับหรือต้องจ่ายหนี้จ่ายสินอะไรแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินของตัวเองหรือหนี้สินของชาวบ้าน <laughs> เพื่อนฝูงญาติพี่น้องคนในครอบครัวนะมีเกณฑ์ตรงนี้ทั้งหมดนะครับเรื่องหาได้ไหมหาได้หาได้มีรายจ่ายไหมมี <laughs> เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ในช่วงวันที่ยี่สิบสี่ นะครับช่วงปลายปลายเดือนเนี่ยดาวพุธเนี่ยยกย้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับคือดาวพุธยกย้ายเนี่ยสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยก็มีผลเนี่ยเกี่ยวในเรื่องเนี่ยในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของเอ่อคู่ครองนะครับ เอ่อคราวนี้เนี่ยยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งกัมมะแสดงว่าราศีมีนเอ่อ คู่ของคุณนะถ้าคุณมีคู่นะมีเพศตรงข้ามมีอะไรเงี้ยมีคนที่เป็นแฟนคุณนะ เขาค่อนข้างจะมามีบทบาท ในเรื่องของ การงานอาชีพของคุณพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่มีคู่ไม่มีแฟนก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้นะเป็นเป็นคุณแม่ก็ได้อะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่เนาะบางทีอาจจะมีบทบาท เกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องอาชีพของเรานะการค้าการขายนะครับ ชาวราศีมีน จะได้จะมีผลดีมากๆถ้าคุณทำอาชีพที่เกี่ยวกับการซื้อมาขายไปการเป็นคนกลางตัวแทนนายหน้านะครับการเดินเอกสารต่างๆนะการแบบเป็นตัวแทนค้าขายนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามได้ผลดีหมดได้ผลดีหมดนะครับ ถ้าคุณมีแฟนคุณมีคู่เนี่ย แฟนก็จะ ช่วยเหลือเกื้อกูล เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอาชีพให้คำปรึกษาได้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างปลายปลายเดือนนะหลังวันที่ยี่สิบสี่ค่อนข้างได้ผลดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานอาชีพ นะครับโดยองค์รวมโดยภาพรวมเนี่ยชาวราศีมีนนะมันจะมีเรื่องราวให้เข้ามาท้าทายเข้ามาได้คิดนะได้บุกเบิกนะได้บริหารจัดการท้าทายมันสมองของเราเนี่ยพอสมควร นะไม่ใช่แค่เดือนพฤศจิกายนครับตลอดทั้งปีหกเจ็ดเลยนะก็จะมีเรื่องราวพวกนี้เข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ข้อดีของราศีมีนในช่วงนี้เนี่ยไปจนถึงทั้งปีหกเจ็ดเลยคือ ลองดูนะว่า คุณสามารถจะเวลามีปัญหาเข้ามาแล้วคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการใหม่ๆหรือว่าวิธีที่ คนอื่นไม่เคยใช้ นึกออกไหมวิธีที่ไม่เคยมีใครใช้มาก่อน บางทีคุณจะคิด การแก้ปัญหาลักษณะนี้ได้ นะอยู่ดีๆจะรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเรามีอ่ามีเขาเรียกว่ามีความแพรวๆมากขึ้นรู้สึกมีเล่ห์เหลี่ยมมากขึ้น <laughs> ราศีมีนนะ จะรู้สึกมีเล่ห์เหลี่ยมมากขึ้น จะรู้สึก เฮ้ย มีไหวพริบปฏิภาณเพิ่มมากขึ้น เออ นะ ปกติ ฉันเป็นคน คนดี คนอยู่ในศีลในธรรม ไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยม ทำไมช่วงนี้รู้สึกมีเล่ห์เหลี่ยมเยอะ <laughs> นะครับ ก็ไม่เชิงที่จะเรียกว่าเล่ห์เหลี่ยมหรอกครับ ก็เขา เขาเรียกว่า มีไหวพริบปฏิภาณ ที่ดี ทันคนนะครับ ทันคน ในขณะเดียวกันแล้วเนี่ย ก็ เอ่อ เวลาเจออะไรมา อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าความมั่นใจของเราอาจจะทำให้เราเนี่ย จากที่เราทันคนใช่ไหม แต่ถ้าความมั่นใจมากๆเนี่ย ว่าเราคิดว่าเราทันเขา เรารู้ มันจะทำให้เรากลายเป็นฝ่ายโดนหลอกได้นะครับ เพราะดาวพระราหูเนี่ย เขามี อ่า สอง part นะ ก็คือ part ความฉลาดหลักแหลม กับ part ความโลภ <laughs> part ความโลภ ความลุ่มหลงนะ เพราะนั้นเนี่ย เราใช้ความฉลาดหลักแหลมของราหู นะ รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง ซิกแซกได้ ซิกแซกเก่ง ไหวพริบปฏิภาณเยี่ยม อันนี้คือข้อดีของราหูนะ แต่ข้อเสียก็คืออะไร ถ้าเกิดมั่นใจแล้ว ไม่ฟังใครอีกเลย เออ เชื่อมั่นอย่างนี้แล้ว ไม่ฟังใครเลย นะ <laughs> นึกว่าคิดมาดีแล้วไง สุดท้ายโดนหลอก มี มีอารมณ์แบบนี้อยู่ เพราะนั้นราศีมีนนะ ต้อง ทำอะไรก็ตาม ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ นะ เราใช้ไหวพริบปฏิภาณ วิเคราะห์สถานการณ์ แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรบุ่มบ่ามไปนะครับ ค่อยๆดู ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะครับ เออ นี่คือราศีมีน โดยภาพรวมนะ ก็จะเจอเหตุการณ์ที่มาทดสอบเราแบบนี้แหละ เรื่อยๆนะครับ ยังโชคดีที่เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย ราศีมีนก็ไม่เป็นสองรองใคร ยังสามารถที่จะแสวงหารายได้ แสวงหาลาภผลในชีวิตได้อย่างต่อเนื่อง นะครับ ก็แค่ระวังตัวให้มากหน่อย <laughs> เพราะว่าราหูเขาอยู่ในเรือนชะตา นะครับ ระวังอะไรที่มันจะต้อง เกี่ยวข้องกับคดีความข้อกฎหมายการฟ้องร้องอะไรต่างๆ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ นะ ก็นี่คือทั้งหมดทั้งมวล เคล็ดลับเสริมดวงนะของชาวราศีมีนในเดือนพฤศจิกายนนี้ ราศีมีนก็ขอให้เป็นเน้นทำบุญลงศพนะ ทำบุญลงศพผ้าขาวห่อศพ ทำบุญให้ศพไม่มีญาติ เป็นเจ้าภาพงานศพนะ ทำบุญล้างป่าช้าอะไรแบบเนี้ยนะครับนะ ทำบุญล้างป่าช้าเนี่ยหาโอกาสไปนะครับ แล้วก็รับรองว่าจะดี แล้วก็จุดที่สองก็คือหาโอกาสไปวิปัสสนากรรมฐานนะ ไปหาโอกาสถือศีลปฏิบัติธรรมไปนะ หรือว่าจะสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับนะ เหล่านี้ก็ ก็ถือว่าเป็นกุศลเหมือนกัน เอาที่เราพร้อมว่าจะไปข้างนอกหรือจะอยู่ที่บ้านนะครับ เอาละ นี่คือทั้งหมดของชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนนะครับ หากท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ หากท่านเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันให้กับคนที่ท่านรักด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ